สวัสดีครับ สาระพันคลิปวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเอ็ด ครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงวิกฤต ไวรัสโคโรนานะครับ โควิด ก็อยู่บ้านดูคลิปนะครับ เสริมความรู้นะครับ เผื่อได้เอาไป แก้ปัญหาให้ตัวเองนะครับ หรือทำกิจการ หากท่านติดตามสาระพันคลิปแล้วดู คลิปวันละนิดละหน่อยวันละคลิปสองคลิปนะครับ ผมว่า น่าจะ สามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ประกอบอาชีพได้นะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของ ช่องสาระพันคลิปนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้ ลึกๆของไฟฟ้าแหล่งกำเนิดเลยนะครับ อาจจะไม่ ยังไงครับอนาคต วันนี้ดูพื้นฐานก่อนนะครับอนาคตอาจจะมีการดัดแปลงเพราะว่า สังเกตจากคอมเมนต์ มีปัญหาไฟฟ้า เยอะนะครับเยอะสตาร์ทติดยาก มั่ง ไฟฟ้าไม่ชาร์จมั่งอะไรมั่งนะครับ ตอนนี้ผมมีฟีลคอยล์มาให้ดู สามรุ่นนะครับ เท่าที่หาได้นะครับ รุ่นนี้เป็น ดูความแตกต่างนะครับรุ่นนี้เป็น ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับ ขดลวดเหมือนกันทุกคนเลยนะครับ ตัวนี้เป็น pulser coil นะครับ pulser coil การผลิตไฟฟ้าก็คือ เขาจะนำเหล็กอ่อนนะครับ ตัวนี้คือเหล็กอ่อนนะครับ ปั๊มขึ้นรูปมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเอาลวดทองแดงมาพันนะครับ ใส่ฉนวน ฉนวนก็คือกัน ไม่ให้เส้นลวดเนี่ยไปแตะนะครับแตะกับเหล็ก นะครับ แล้วก็พัน การพันเขาจะไม่พันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จะพันดูตามเส้นแล้วนะครับ ก็จะพันแบบนี้ หมุน หมุน พันด้านนี้นะครับขดนี้ พอเต็มแล้วก็ มาพันขดต่อไป สลับกันแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะพันอ้อมไปแล้วมาหาจุดลงนะครับจุด จุดต่อสายนะครับต่อสายต่อสายเพื่อจะเอาออกมาใช้งานนะครับข้างนอก อ่าแล้วก็ขนาด body นะครับ รุ่นใครรุ่นมันก็ใส่กันไม่ได้นะครับ การออกแบบแล้วแต่วิศวกรนะครับว่า จำนวนแผ่นของเหล็กอ่อนเนี่ยกี่แผ่นนะครับ อ่ารูน็อต เวลาไปขันอ่า ก็ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้ล้อแม่เหล็กนะครับ ครอบนะครับระยะห่าง ยิ่งชิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแม่เหล็กทำงาน ตัดผ่านขดลวด ได้มากเท่านั้นนะครับ สนามแม่เหล็กนะครับ เอาเอาล้อแม่เหล็กครอบเข้าไปนะครับ สนามแม่เหล็กก็จะแผ่ เวลาล้อแม่เหล็ก ก็คือเรา ล้อแม่เหล็กมันจะหมุนตัดขดลวดอยู่เฉยๆนะครับ ก็จะเกิดไฟฟ้าออกมา ไฟฟ้าที่ออกมาเป็น กระแสสลับนะครับ เอ ซี เหมือนไฟบ้านนะครับไฟบ้านก็ เอ ซี ไม่ไม่ว่าในโลกนี้นะครับ การผลิตไฟฟ้าขึ้นมาตอนแรกก็จะเป็นกระแสสลับทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยมาเรียงกระแสทีหลังนะครับก็คือ เรียงใหม่นะครับมันสลับกันอยู่ก็เรียงใหม่เป็น จาก เอ ซี กระแสสลับก็เป็นกระแสตรง ดี ซี นะครับ อันนี้คือขด ใช้ใน อันนี้รุ่นของคาวาซากิ เชียนะครับเชียกับคาเซ่นะครับ เป็น ดี ซี ซี ได และต่างกันยังไงกับ เอ ซี เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องกระแสสลับนิดนึงนะครับซึ่งเคยพูดไปหลายครั้งแต่เผื่อคนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ อันนี้ค่ายนี้ของอะไร ดูสีสายก็จะน่าจะเป็นคาวานะครับมีสีชมพู ครับ ค่ายนี้นี่ครับ มีขดหนึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือมีคอยสตาร์ทนะครับ คอยสตาร์ทก็จะเส้นเล็กๆนะครับ ปัญหา นี่จำนวนรอบที่พันนี่ เมื่อใช้เส้นลวดเล็กก็จะได้จำนวนรอบที่เยอะนะครับได้โวลต์สูงแต่แอมแปร์ต่ำนะครับ ก็จะส่งไปที่กล่อง ซี ดี ไอ เลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นคอยแสงนะครับ แบ่ง กับคอยชาร์จนะครับคอยชาร์จอาจจะเอาแค่สามขดนะครับคอยแสงเอาสี่ขดอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ออกแบบนะครับ แต่ทีนี้ทำไมเขาไม่ทำมาเยอะๆเลยก็เพราะว่า เขาบวกลบคูณหารแล้วการใช้งาน แต่ละคนไม่เหมือนกันในการ ใช้งานนะครับรอบเครื่องต่างกันแตกต่างกัน เขาก็เผื่อนะครับแล้วไป ตกแต่งภายนอกก็คือแผ่นชาร์จนะครับ ไฟออกมามากมาน้อยมากเกินเขาก็จะไอ้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือแผ่นชาร์จตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเอาพอเหมาะเป็นลักษณะ ชาร์จช้านะครับรุ่นเก่าๆจะชาร์จแบบ เพื่อนะครับไม่ให้เกิดการ overcharge นะครับไฟบางที เราวัดไฟออกมานะครับ จากแผ่นชาร์จเนี่ยอาจจะ สามสี่ โวลต์ห้าโวลต์ก็มีนะครับ แต่แรงเคลื่อนแอมแปร์เขาสูงนะครับ เครื่องมือวัดแอมป์ก็ไม่ยังไม่มีซื้อมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เอ ซี ซี ดี ไอ นะครับขดนี้ เป็นของคาวาอีกรุ่นอาจจะเป็นรุ่นเก่าๆ ซึ่งคอยตัวนี้เปลี่ยนออกไม่ได้นะครับต้องซื้อยกชุด ราคาก็ จะเอาการนะครับ ผมเคยลงคลิปแปลง ซี ดี ไอ นะครับจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ก็มีคลิปแล้วนะครับเปิด playlist เทคนิควิธีการนะครับก็จะเจอ ถ้าเรามองภายนอกด้วยสายตานะครับ ขดลวดที่พันอยู่นี่ถ้าหากว่าไม่มีรอยไหม้รอยดำอะไรนะครับก็คือ พวกนี้ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับจากสายไฟที่เป็นตะกั่วนะครับตะกั่ว ก็ดูมันไม่หลุดหลวมเห็นไหมครับ อย่างนี้ ก็ค่อนข้างจะหลุดยากนะครับ ผู้ผลิตเขาก็ทำมาดีบางบางรุ่นก็อาจจะมีหลุดมากนะครับ อย่างนี้ตะกั่วนะครับวิธีเช็ค รถพวกนี้โดนอาบน้ำยามาแล้วแล้วก็เคลือบด้วย น้ำยาอะไรอีกทีหนึ่งนะครับไม่ให้มันช็อตนะ เส้นใหญ่แข็งแรงโอกาสที่จะพังยากนะครับ ไม่ใช่ มีปัญหาแล้วเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับราคาพันกว่าบาทนะครับ ก็ไล่ตามสายไปก็จะมีเขาก็ เก็บให้มิดชิดเพื่อไม่ไปโดน ชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ก็คือล้อแม่เหล็กนะครับอันนี้เป็น ลักษณะของ เอ ซี ซี ดี ไอ อีกรุ่นหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นค่าย Honda ดูสีสายแล้วนะครับ มีดำแดง น้ำเงินเหลืองพันเสื้อคอยเขียวกราวนะครับ Honda นะครับขาวไฟชาร์จเหลืองแสงสว่างนะครับขดลวดแสงสว่าง ขดลวด ก็เห็นไหมครับ มีหกขดที่เส้นใหญ่นะครับนี่ยังไม่เสียนะครับดูด้วยตาแล้วขดลวดยังใช้งานได้ ก็มีคอยสตาร์ทเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นโนวานะครับ แต่รุ่นนี้ เปลี่ยนได้นะครับตอกตัวนี้ตัวนี้สตาร์ทไม่ติดไฟไม่ออกหัวเทียนตัวนี้ชอบเสียบ่อยเพราะว่า เส้นเล็กอย่างที่เห็นนะครับแต่รุ่นนี้ ตีออกไม่ได้นะครับไม่มีพื้นที่ให้ตีออกเห็นไหมครับ เส้นเล็กเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ไฟออกมา ดูด แค่เจ็บนะครับผมก็เคยโดนดูด สามสิบถึงสี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ออกมา เมื่อเส้นลวดเส้นใหญ่รอบ เขาใช้หลายขดใช่ไหมครับ เมื่อหลายขดไฟก็จะออกมา คำนวณให้เพียงพอกับการที่จะนำไปใช้งานเท่านั้นเองนะครับ กระแสสลับเป็นยังไงนะครับ ผมวาดให้ดู มองไม่ชัดเจน อ่านี่นะครับเส้นแบ่งนะครับ ไฟฟ้าก็จะออกมาเป็นเป็นเวฟเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ สลับกันไปแบบนี้นะครับ อ่า อ่าลึกๆแล้วเขาเรียกอ่าไซเคิลเรียกอะไรก็ว่าไปนะครับอ่า ถ้าเอา scope นะครับเครื่องมือวัดชนิดหนึ่งของอิเล็กทรอนิกส์มาจับก็จะเป็นมองเห็นภาพแบบนี้นะครับ ข้างบนอาจจะเป็นบวกนะครับไฟบวกข้างล่างเป็นไฟลบนะครับมีเส้นแบ่งตรงนี้นะครับ ทีนี้ เวลาเอาไปใช้งาน บางอุปกรณ์อย่างไฟหน้านะครับไม่จำเป็นต้องแปลงนะครับเพราะหลอดไฟ ก็จะรับได้ทั้งกระแสสลับและกระแสตรง ถ้าเอามาเรียงกันเรียงใหม่นะครับก็จะตัด เอาแต่ไฟบวกมานะครับแล้วไฟลบไปลงกราวก็จะเหลือแต่คลื่นแบบนี้ อ่า คลื่นไฟบวกนะครับ ข้างล่างไฟลบหายไปนะครับ อ่า ก็คือ อ่า มีสารกึ่งตัวนำก็คือไดโอดนะครับ เรียง อ่า ก็ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมจาก ผู้เชี่ยวชาญอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คาดว่าจะมีใน YouTube เยอะแยะนะครับ เหมือนกันครับ ลักษณะนี้ไฟที่ออกมาเป็นกระแสสลับแบบนี้ pulser coil นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่จะหลักการ ก็จะใช้ลวดนะครับ เส้นเล็ก ห่อหุ้มมาอย่างดีซ่อมไม่ได้นะครับ มีแต่เปลี่ยนนะครับ pulser coil ก็จะ มีทั้ง เอ ซี และ ดี ซี จำเป็นต้องมีเพื่อกำหนดตำแหน่งลักษณะ ของลวดนะครับ ก็จะเอา ลวดทองแดงเส้นเล็กนะครับ พันรอบแม่เหล็กนะครับ อันนี้แม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเอาเหล็กธรรมดาตัดผ่านนะครับ ก็เรียกว่าแท็บที่ติดอยู่บนล้อแม่เหล็กนะครับ pulser coil ก็จะติดตั้งไว้ข้างนอกนะครับ แบบนี้ ติดตั้งมีตำแหน่งนะครับ โดนล็อกมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าติดตั้งอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ก่อนศูนย์ตายบนนะครับเสมอนะครับ มีการเผื่อนะครับ เพื่อไปเอาไฟที่ไม่เยอะมากนะครับ สามสี่ โวลต์นะครับ เอาไปทิก สารกึ่งตัวนำ ที่อยู่ในกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ พวก เอส ซี อาร์ ทรานซิสเตอร์นะครับ พวกนั้นถ้าไม่มีไฟ เล็กๆนี้ไปทิกมันก็จะไม่สามารถ ปล่อยไฟข้ามไปอีกขาหนึ่งได้ก็มีวงจรนะครับ มีเป็นอุปกรณ์ ก็เอาหลักการนี้มา กำหนดตำแหน่งแทนนะครับ สมัยก่อนเป็นทองขาว ตอนนี้ก็พัฒนาก็ทนทานแม่นยำนะครับ ทุกวันนี้ไปไกลถึง อี ซี ยู นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ รถหัวฉีดนะ ก็ แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ เผาไหม้หมดจดนะครับ เป็นการพัฒนามันก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้อีกหน่อยก็คงจะไม่มี น่าจะสูญพันธุ์นะครับ รถที่ใช้พลังงานจากฟอสซิลนะครับ จากน้ำมัน ตอนนี้ไฟฟ้ากำลังลุกคืบเข้ามานะครับ pulser coil จะมีทั้ง เอ ซี และ ดี ซี แต่ก็ผลิตไฟเป็น กระแสสลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเข้าไปเรียง กระแสใหม่ในกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กล่อง ซี ดี ไอ นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กทั้งหมดออกแบบเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นพื้นฐานนะครับ อนาคต ผมกะว่าจะดัดแปลงนะครับ ไปซื้อลวดมาใหม่หรือดัดแปลง หรือ ยังไงครับ เพิ่มรอบนะครับ พันในทิศทางเหมือนกับเขาเนี่ยแต่ว่าอาจจะเพิ่มรอบ นะครับ หรือตัดต่อดัดแปลงใหม่ให้เพิ่มกระแส ให้มันชาร์จเร็วนะครับ รถรุ่นใหม่ๆจะชาร์จเร็ว นะครับ รถสายพานอย่างเช่น ยามาฮ่ามีโออย่างนี้นะครับ ชาร์จเร็วนะครับ แบตเตอรี่ก็จะ ใช้งานบ่อยนะครับ รถสายพาน ก็น่าจะทุกค่ายนะครับ Honda นะครับ ในการปรับปรุง ฟีลคอยล์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ Honda Click Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่างนี้นะครับ รุ่นใหม่ๆไม่มีเอกสารที่จะ present นะครับ กำลังติดต่อ พัฒนาไปถึงใช้ อย่างคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หรือยามาฮ่าบางรุ่นรุ่นใหม่ๆนะครับ ป้อนไฟย้อนกลับนะครับ แล้วเอาไฟนี้ไปผลักแม่เหล็กนะครับผลักล้อแม่เหล็กสตาร์ท แทนมอเตอร์สตาร์ทที่โบราณที่ล้าสมัยนะครับ มีเสียงดังนะครับ เปลืองแผ่น แปรงถ่านหมดก็ ทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่า ตัวใหม่นี้ ใช้ไฟปล่อยเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยเข้ามาย้อนนะครับ เกิดสนามแม่เหล็ก ผลักล้อแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก ธรรมชาติแม่เหล็กก็คือขั้วเดียวกันจะผลักกันนะครับ ขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ หลักการรายละเอียดลึกเข้าไปอีกนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นอพอเป็นพื้นฐานนะครับ ฟีลคอยล์ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้มันไม่เสียง่ายๆนะครับ เส้นใหญ่อันนี้ เป็น ดี ซี ซี ดี ไอ ไม่มีคอยสตาร์ทนะครับ แต่ใช้ไฟนี้ไปที่แผ่นชาร์จ แล้วเอาไฟจากแผ่นชาร์จไปเลี้ยงกล่องเลยนะครับ ตัวนี้มีคอยสตาร์ท ถ้าหากว่าบางรุ่นรุ่นเก่าๆคาวาซากิ เค อาร์ เอส พี นะครับ ซูซูกิ นะครับ ไม่มี pulser coil นะครับ แต่จะใช้ตำแหน่งของคอยสตาร์ท กำหนดตำแหน่งเลยนะครับ ก็แล้วแต่ออกแบบหากดูคลิปต่อเนื่องก็อาจจะพอ ทำให้แฟนคลับเข้าใจ ก็พยายามลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าหากว่าการ present ผิดตกประการใดก็ขออภัยนะครับเจตนาก็คือ มันไม่มีใครเป็นมาแต่เกิดนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ผิดถูกยังไงขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป เรียนรู้ฟีลคอยล์นะครับ คลิปต่อไปอาจจะมีโอกาสก็จะดัดแปลงนะครับเพื่อ รถบางรุ่นบางค่าย นะครับรุ่นเก่าๆอยากจะคลาสสิกอาจจะแปลงนะครับให้ไฟมันออกมาเยอะๆใช้อุปกรณ์อะไรควบคู่กันไปนะครับอย่างเช่นคลิปแปลง ซี ดี ไอ ก็ลงให้แล้วนะครับ ก็ คอยสตาร์ทนี้ไม่ต้องเอาออกออกไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องเอาออกก็คือไม่ต้องไปซื้อใหม่หลักพันแต่ว่าแปลงเป็น ระบบจุดระเบิดแบบใหม่นะครับใช้อุปกรณ์เปลี่ยนอุปกรณ์ เกี่ยวกับวงจรจุดระเบิดใหม่นะครับ ราคาใกล้เคียงกันก็น่าจะดีกว่านะครับไม่ต้องมา ซื้อยกชุดแบบนี้นะครับ ก็ อย่างเช่น ค่าย ยามาฮ่านะครับมีคอยสตาร์ท เปลี่ยนคอยสตาร์ทบ่อยเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกนะครับ ยกชุด ของค่าย Honda มาใส่เลยเอาของกล่องโซนิกอะไรอย่างนี้นะครับ มาใส่ ด้วย อาศัยไฟจากแผ่นชาร์จนะครับ ก็มีคลิปไปแล้วเปิด playlist นะครับเทคนิควิธีการไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ